มาแล้วมาแล้ว โอ้โคตรหน่วง หน่วงจัด
หน่วง หน่วงจริง
โอ้
ใส่คำอวยพรได้ด้วย
ใช่ใช่มานี่มาตรงนี้กระทงอ่ะ
อ่ะไม่ทันแล้วจุดไปแล้วจ้า
มานี่ลอยกระทงตรงนี้
มันจุดไปแล้วอ่ะ
ก็จุดไปแล้วก็คือจุดไปแล้วไงมานี่กระทง
อันที่ตั้งอยู่ก็คือจุดไปแล้วเหรอ
ไอ้ฟุกทำอะไรวะฟุก
ใช่ใช่
จุดพลุเพื่อน
นี่มามาจุดมาลอยกระทงกันตรงนู้น
เดี๋ยวเดี๋ยวรอรอลุงลุงก่อน
นี่ไงเราอยู่ริมริมไงบอกบอกลงว่าเราอยู่
จุดจุดมันจุดยังไงอ่ะ
ใช่ใช่เดี๋ยวรอก่อนเดี๋ยวรอ
เอาใส่ช่อง แล้วก็กดที่ช่องเลยเพื่อน
ขอให้ไปสู่สุคตินะครับ
ไม่ไม่ไม่ใช่ลอยอังคารเพชรดิ
ประยุทธ์
<laughs> ใช่เหรอ
พูดลองลองพูดอย่างนี้กับป๊าป๊าเลย
จุดพลุ
คือว่าเดินจ้วง
อยู่ไหนกันนะพี่
อยู่ตรงบันไดสวนเอ่อลงสวนสนุกอ่ะ
ทำอะไรตรงนี้
เย็ดแล้วทำไมมันให้เขียนคำอวยพรแล้วทำไมมันไม่ขึ้นวะ ข้อความข้างบนอ่ะ
เออมันเป็นพลุ
เอาเหรอ
ปุ้ง
แล้วใช้กระทงยังไงเนี่ย
พี่บิงถอดรองเท้าใส่ใหม่หน่อย
เฮ้ยโคมไฟไปแล้ว
พี่บิงอย่างเถ่าอ่ะตอนเนี้ย
โคมไฟไม่เห็นโคมไฟเลยเฮ้ยเห็นโคมไฟไหม
นายอ่ะ
ไม่เห็นอะไรเลยอะในมือถืออะไรวะ
เนี่ยเหรอ เนี่ยหนูหนูเนี่ยหนูโคมไฟนี่ไง
เอาครับ
อันตะน้อยนึงอ่ะ
ไม่เห็นคนด้วยตอนเนี้ย
เธอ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 มานี่เธอมานี่ข้างๆเรา
โคตรหน่วงอ่ะโคตรหน่วง ถืออะไรอ่ะไม่เห็น <laughs> สักอย่าง
โคมไฟโคมไฟลอยโคมไฟคู่
มีเหรอ
ถือหมีคนอื่นเขาถือกระทง
มีเขาให้มาเขาให้กระทงหนูมาตั้งยี่สิบอันอ่ะเพื่ออะไรก็ไม่รู้
ยี่สิบคนกันเต้ดิ
ลอยไปเลย
โอ้ยโอเคยี่สิบคนก็ยี่ยี่สิบกระทงยี่สิบคนไปเลย
สาธุ
มีคนหายไป พี่วันว่าใคร
เฟยอยู่ไหนเฟยอยู่ไหนวะ
นี่อยู่ข้างหลังพี่เนี่ย
นั่นน้องอะไรวะอะไรวะ
อืม
พี่ไม่เห็นวะ
โคมไฟ
อ่า
กระทงมัน
แล้วพี่
เห็นพี่เหรอเห็นพี่เหรอ
ติดมือเอาออกไงอะ
เอ่อเล่นอะไรกระทงวะ
เอ้ยเราทำไมเขาหิวเขาหิวไม่พักเลย
ขึ้นมานี่พี่ ขึ้นมานี่พี่
แล้วใครอุ้มกูวะ
ผมเองพี่ไม่เห็น
แล้วพี่
เล่น
ใครเลยเหรอ่ะ
ก็ไม่เห็นด้วยคนอุ้มคือใคร
เล่น
โอ้โห ไม่อะผมอุ้มเดี๋ยวพี่ตกเหม็นไหม
แม่ง
หน้าน้องแก่ไหม
อืมไหนลอยแล้วเฮ้ย
นี่หนูปรับหนูปรับไอ้นี้สุดเลยอะอะไรนะไอไอไอที่
หน้า
เฮ้ ยรวย
budget budget อะไรนะทำให้แบบมันแบบขึ้นอะ
เย้
โคตรจะหน่วงเลย
โคมไฟลอยแล้วว่ะเฮ้ยไปแล้ว
มันลอยได้ที่นี่ที่เดียวอ่ะ
อุ้ย ให้ให้ให้พี่ผู้ชายคนเนี้ย
นั่นนี่
กับกับกับผู้หญิงคนนี้ถอดรองเท้าใส่ไมค์ก่อน แก่กว่าหน้าพ่อหนูอย่างหนูบอกเลย
เออน้องเฟย์
เอ็งบูลลี่เหรอเอ็งบูลลี่เหรอ
มันไม่มันมัน
ไม่ได้บูลลี่
มันไม่
ม้าไปไหนม้า
ไม่หายว่ะเพราะอะไรวะเป็นเพราะหน่วงเหรอวะ
หายของหนูหายนะเฮ้ยของผู้หญิงไม่หาย
ใช่ใช่ของคนนั้นหายแล้วผู้ชายอ่ะ
ผู้ชายหายแล้วผู้หญิงไม่หาย
จุดพลุแล้ว
มีทางเดียวแหละต้องสัญญกรรม
โคมไฟ
พี่พวกเห็นตัวผมไหมนี่
ไม่เห็นเนาะ
เฮ้ยรวย
ผมไม่เห็นกระทงใครเลย
ที่มา
เออมันเหมือนจะเห็น
อะไรสักอย่าง
เดียวนะนี่นี่
ถ้าเห็นกันทั้งหมดก็คงจะหน่วงยิ่งกว่าหน่วง
ตอนนี้คือเห็นพี่บิงสุก้า
หนูเห็นทุกคนเลยตอนเนี้ยหนูเห็นทุกคนเลย
โอ้สภาพ
คนโคตรเยอะไปลอยเลยไหมเราไปลอยเลยไหมหรือรอใครคนเขายัง
ไปตรงนั้นไปตรงข้างๆนั่นไงบอกลุงลุงลุงว่าเราอยู่ริมริมไป
อ่าเก๊กท่าไม่ทัน
ไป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 รอที่ตรงนู้นไป
จอพี่บิง
เออ
อะไรวะมีไงมีอะไร
ลอยด้วย
ไอ้หนูเท็ดดี้ลอยแล้วหนู
สวยเบ้าใส่
โอ้ยเอ้ยโอ้ยหลุดโอ้
จะลอยแบบมึงไม่เอา
โดน
โอเคครับไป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 
เฟถ้าพี่ตกแบบดำดินหาพี่ด้วยเนาะ
แป๊บนึง
เฮ้ยลอยเลยว่ะเฮ้ยตื่นเต้น
ได้ยินพี่ไหมเนี่ย
เพลงลอยกระทงไหม
วันเพ็ญ
ถ้าถ้าหนูแหลกแล้วหนูบอกพี่นะ
ไม่ไม่มันเป็นเสียงผู้หญิงร้องเพลงเนี่ยอุ้ยหลอนน่ะเสียงเพลงโคตรหลอนเลย
ไหนลอยไหน
ถ้า
หนูแหลกหนูก็ร้องเพลงไม่ได้
แต่พี่บอกเลยน่ามันน่าจะแหลกเลยแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยนี่ถือกระทงนะ
อุ้ยสุดยอด
ไปไป
ใต้น้ำ
มาตอนว่าถ้าหนูเข้าไปข้างใน
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
เวลาหนูพูด
เอากระทงกูพับ
มันกระตุกไหม
วายมีไม่มา
เออแค่หนูวิ่งแค่เมื่อกี้ตรงตรงหาดทราย
วัน
หนูยังวิ่งกระตุก
เลยลอย
แล้ว
ทำไงต่อ
เอ้าหนึ่งกดอีกดอีหนึ่งสองสามลอย
ไปเลยไฟไม่ดับด้วย
ลอยยัง
วันหนึ่งเดือนสิบสอง
ลอยกระทงคู่ลอยกระทงเดียว
รอเลยครับรอเลยครับรอเก็บรอเก็บตังค์รอเก็บ
คนว่ายน้ำแล้วไม่สามารถจุดได้ไม่มันไม่ได้ตั้งเงิน
ต้องถอยมาข้างหลังหน่อย
จมขนาดนี้เลยเนี่ยโอ้วันเพ็ญเดือนมาฮอนพระตีกองเทวดาตีชิง
พี่ชู
ไม่เห็นกระทงใคร
ครับว่าไงครับเพื่อน
ผมกดลอยไม่ได้วะ
ต้องลอยตรงนี้ต้องลอยตรงนี้ตรงที่มันได้
เห็นเห็นเอาคุกเข่าปะ
วันเพ็ญ
ลอยแล้ว
เดือนสิบสองนะเอ้ยใส่จุดจุดโคมจุดโคมไฟกัน
อันนี้ชิตตี้มาลอย
เห็นโคมไฟหมูไหมเห็นโคมไฟหนูไหม
เห็น
ไม่เห็นดิ
บินแล้วโคมไฟหนูบินไปแล้วดูดิ
เฟยอยู่แถวนี้ปะเนาะ
อยากเช็คก็มีคนอยู่ใกล้ๆก็ลองเอาไม้ฟาดดู
โอ้โห
เฮ้ยโคมไฟไปแล้ว
นั่งทำไมท่านั้นน่ะ
ลอยธงอยู่ไง
พี่กระทงกระทงติดมือผมไหมอ่ะ
ไม่เห็นนะ
กาย
พี่ผู้ผู้ติดมือ
กายอุ้มเราหน่อยดิ
เป็นไรฟุก
มันขึ้นไม่ได้
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงช่วยช่วยพี่ฟุกก่อน
แม่
ฟุกมึงรับดิ
ไม่ได้ด้วยขึ้นไม่ได้ รีบรีบตอมอแป๊บ
ไอเคตามอเลยตามอเลย ลอยเสร็จแล้วไปสู่ข้างบนไหมอ่า
เดี๋ยวเราถ่ายให้ดูมันลอยได้ด้วยโคมไฟไปแล้ว
อะไรน้องเฟยอะไร
ดูเห็นโคมไฟหนูไหมเนี่ยที่หนูลงอ่ะโคมไฟหนูไปแล้ววันเพ็ญเดือนสิบสองน้ำขนองเต็มตลิ่ง
มันต่อยกันแล้วหนู
โอ้ลอยกระทงเขาจะมีหิมะ
ไอ้ลอยกระทงจะมีหิมะเฮียอะไร
ไม่มีอ่ะเขาไม่มีให้เอาไงเดี๋ยวผู้มันติดผู้มันติดมืออ่ะ
มันติดมือเหมือนกัน
โหเหนียวกว่าเหนียวกว่ากาวอีกอ่ะเอาไม่ออกด้วย
อะไรอีกเนี่ย
เสียงระเบิดหรือเปล่าน่ะ
โอเคโอเค
โคตรหน่วงเลย
แอดบอกว่าถ่ายรูปรวมนะ
ใครบอกอ่ะ
แอดบอก
โอเคโอเค
ไม่รู้ว่าถ่ายจริงเปล่านะ
กดผิด
เฮ้ยเย็ดเค
เกี่ยว
ผมมีปุ๊ว่ะ
โอ้ยฮัลโหลฮัลโหลพี่วาน เสียงหนูกระตุกไหม
สองน้ำขนองเต็มตลิ่ง
เสียงหนูไม่กระตุกเหรอ
เราช่างร้ายชายหญิงให้ลอยโคมไฟมาอีกแล้วอ่ะ
เราคนเดียวก็ได้มา
โอ้โหอันเดียว
มันจะลอยหมดไหมเนี่ย ของมาเยอะจัง
ลุงเรียกอะไรหนูให้
ก็มีคู่เยอะก็ต้องลอยให้หมดดิ
อ้าวเขา
สองห้าหนึ่ง
สิบเจ็ดอัน
เห็นไหม
เดี๋ยวไปหาก่อนแล้วกัน
โอ้โห
เยสซีโอไม่อยู่แล้วเอาใหญ่
เราเราเดินไปถามแถวโน้นนะมีใครสวย
ลอยแล้วลอยแล้ว
อุ้ยเข้าไปจริงด้วย
อยากมีคู่ลอยกระทงไหมคะ มีได้ปะ
โห
เท่าไหร่ครับ ชั่วโมงเท่าไหร่ครับ
ฟรีเลยค่ะ
อ๋อฟรีเลย
เหงาอะค่ะ
จุดพลุ
อ๋อโอเคครับ โอ้นี่ใครให้พุนักหนาเนี่ย โอ้เยอะเหลือเกิน
คุณลุงเยอะไง เลือกได้เรียกนิสัยเจ้าชู้อะ
คอยคอยคอยเจ้าชู้
ใช่เหรอ
คนเยอะขนาด
ลุงเจ้าชู้
ไม่ใช่แล้ว
ใช่ แต่ว่าเสียงหนูมัน
อุ้ย พี่สาว
มันไม่กระตุกเหรอ
ไม่ไม่ไม่
หลัง
เฮ้ยจริงดิ
ลอยเรื่อยๆให้กูลอย
จริง
อะไรอะไรอะไร
เอง
เฮ้ยเขาลอยกันในอู่ได้ด้วยอ่ะ
ไอ้หนูเรามาปล่อยโคมกันดีกว่า
มันติดมือทั้งสองอันเลยว่ะพี่
เนี่ยว่ากาวอีก
ต้อง ตมใช่ต้องตม
ไฟติด
เดี๋ยวก็ออก
แต่ไม่เล่นแต่เป็นโคมไฟอะไรที่ติดเนี่ย
แป๊บนึงนะ
เอาหายไปแล้ว
ซื้อตรง
ซูก้าพี่ซูก้าเอารถกลับเลยนะพี่
อะไรนะคะ
อ่ารถคุณเต่าอ่ะไอ้คุณปูอ่ะนี่คุณเต่า
ทำไมหรอ
เอากลับไปได้เลยนะพี่
อ่า จอดตรงไหนก่อน
อ่าจอดข้างๆสามสี่อ่ะ
ไปไปปลอมตัวทำว่าเอาเงินดีกว่าไปไอ้พวกที่ลอยกระทงอ่ะ
พี่วิ่งพี่วิ่งไปเมืองไหมอ่ะ
เดี๋ยวไปครับรอบื้ออยู่
จริงมันลอยกระทง
เดี๋ยวไปเจอกันที่เหมืองได้ครับ อุ้มตอนนี้เลยเหรอ
ใช่เดี๋ยวผมเมือสักพักใหญ่
โคมปะ
ไม่อยากเป็นคนเก็บเก็บกระทงอ่ะ
โคมไฟ
ที่เขาจะใส่ที่เขาจะใส่ชุดว่ายน้ำแล้วเขาก็เก็บกระทง
แมปหนูโหลดไหม
ไป
ๆต้องนั่งปะ
ไป
เขาจะได้เงินด้วย
แล้วแต่เลยครับ
โอเคเดี๋ยวพี่อุ้มดีกว่า
มันจะได้เงินด้วย เราจะได้เงินไหม
ไปก่อน
ไป เราจะได้เงินไหมอ่ะ
ไปเลยไปเลยไปบอกเขา
อ๋อหนูกดรับแล้วอ่ะ
เออ
อ่าว่าว่า
อืม
กดยัง
เนี่ย
หมดแล้วอ่ะ
วิบปะเนี่ย
ไปไปไปลอยไปไปลอยไปมามามา
เขาถามว่าวิบเปล่า
บ้าบ้าไม่ไม่ได้อะไรไม่ต้องคิดมากเลย
อ่ากว่าจะได้
ผมมา
เอออย่าไปซีเรียส
หนูต้องกดย้ำย้ำย้ำ
ไม่เอาอะอายเขา
โอเค
อย่าไปซีเรียส
แล้วไอดีอยู่ไหน
จริงเหรอ
ลุงเห็นครูตรงนู้นไหมหนูเห็นครูตรงนู้นด้วยอะ
เดี๋ยวเดี๋ยววิ่งไปดู
เห็นนี่
เออ
ลุงไม่เห็น
แต่เวลาเราจุดเราไม่เห็นอะ
หนูว่าหนูต้องถอดกระทงออก
โคเราเสียหรือเปล่าโดนน้ำอะไรเงี้ย
ใช่ใช่ต้องถอดแฟชั่น
ไม่น่าเกี่ยว อืมพลุเลขสาม
เดี๋ยวก่อนนะอยู่ข้างล่างหรือเปล่า
มัน มันกระทงหนูเหลือเต็มเลยอะโพสต์ขายแล้วกันขายรับกระทงไหมครับ
โอ้โหขึ้นรัวๆครับขึ้นรัว
เออเวทีมันอยู่ตรงไหน
ๆไอ้นี่ถ้าต่างคนต่างจุดพลุแล้วภาพเห็นกันเหมือนกันทุกคนผมว่าน่าจะ
พอแล้ว
กระตุกกว่านี้อีก
ขายกระทงสิบเจ็ดอัน
เฮ้ยเอ็ดก็บอกว่าคนโสดๆก็เหงาไปนะครับโอ้ยไม่ใช่ละไม่ใช่ละคุณจะได้พลุไม่ใช่อะไร
อืมมันอยู่ตรงไหนนะ
อุ้ยเกินเองเกิน ลอยเสร็จแล้ว ไปลอยเสร็จแล้วไป กลับดีกว่า
ไปพี่ชูขุดทองดีกว่า
สิบสอง
ประกวดวันนี้เหรอ
ขาย สิบเจ็ดอัน
หาของเหมืองต่อ
เฮ้ยหรือไปนี่แน่ๆเลย
พี่อยู่เห็นผมใช่ไหม
พี่รู้ละ พี่ว่าอยู่ที่ลานประมูลไหม
อืมน้ำ
เชื่อพี่ไหม
น้ำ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 
เวทีลานประมูลอ่ะ
อ๋อ
รู้จักปะ
ว่าว่า
มันเป็นเป็นเวทีลานประมูลนั่นแหละ น่าจะตรงนั้นแหละ
เขาเอารถมา
อ้าว
พี่เดานะ
มามาพี่ฟุกพี่ฟุกไม่มีรถ
ให้พี่ฟุกขับกลับไปก่อนนะเขาไปส่งเมือง
โอเคโอเคไปขุดเหมืองกันต่อครับทุกคนนิดนึง
เธอขับเธอขับ